สวัสดีสวีดาจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
สำหรับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แหลกแหกที่หมานจ้า
เนื่อง
ในโอกาสพิเศษที่หัวหน้าเฮาใบปอรัตติยา บินไปเที่ยวฉงชิงประเทศจีนกับน้องสาวหล่าของเขาน้องปาร์ตี้ปริตาดาวยั่ว
พร้อม แล้ว
กับผู้จัดการน้องปองแปงหน่อยคนสวย
แม็กกี้บ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีเงินนำหมู่
เพราะว่าค่าใช้จ่ายน่ะก็สูงซะเหลือเกิน
แต่ค่าทัวร์น่ะก็20,000บวกค่าไกด์เข้าไปอีก1,000กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะรวมๆแล้วทริปนี้น่าจะบ่ต่ำกว่า25,000พุ่นละจ้าทางหัวหน้าเพิ่นเลยมอบหมายภารกิจอันทรงเกียรติอันทรงคุณค่าประดับบารมีในชีวิตภารกิจนั้นบ่ได้เฝ้าเงินเฝ้าคำเฝ้าทรัพย์สินอีหยังเด้อจ้าภารกิจลับที่ว่านั่นก็คือการดูแลหมานั่นเองจ้าตกแลงมาแม็กกี้ก็ต้องสรรหาเมนูพิเศษมาเฮ็ดให้ลูกสาวลูกชายหัวหน้ากินมื้อนี้ก็ได้ต้มซี้นโคเล่โคเล่เข้ากันกับข้าวเหนียวบ่รู้ว่าน้องๆสิแซ่บบ่แต่ว่าก็กินบ่เหลือเด้อจ้าภารกิจนี้แม็กกี้บ่สามารถปฏิเสธได้เลยจ้าเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็คิดนำลูกเพิ่นหลายย่านลูกหิวข้าวบ่มีคนดูแลคิดยากคิดหลายแม็กกี้ก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดปกติหัวหน้าเพิ่นก็มีหมาอยู่3โตวอยู่สารคามนะ3โตวบ่รวมอยู่ร้อยเอ็ดอีก5โตวเด้อจ้าเป็น8โตวจ้าอีกนิดเดียวก็เปิดมูลนิธิหมาจรได้แล้วจ้า
อยู่สารคามก็สิมีน้องบังไฟน้องจรวดหรือว่าน้องบุญหลงที่พี่น้องรู้จักกัน และก็โตใหม่ล่าสุดน้องตะไล
ซึ่งก็บ่ไลสมซื่ออีหลีจ้า
กะสุยังที่ขวางหน้า
ส่วนตัวดำๆนอนเบิ่งหมู่นั่นก็คือหมาของแม็กกี้เอง บักใจแอนบ่เคยกลับบ้านจักเทื่ออยู่เฮียนเพิ่นจนว่าเป็นหมา
ก็เลยให้มานอนอยู่นี่นำหมู่เลย